สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรมาฟังกันค่ะว่าชาวราศีมังกรสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะมาฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก มีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะและที่สำคัญในช่วง ครึ่งเดือนแรกท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่นะคะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะเรียกได้ว่าหัวไว ไหวพริบดี คิดอะไรใหม่ๆได้ดีขึ้นความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาค่ะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน นะคะ มีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีดวงได้รับความสำเร็จโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดและไอเดียนะคะช่วงนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดีมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีดวงได้ทำงานกับทีมงานใหม่ๆหรือว่าจะอาอาจจะมีการรวมงานรวมตัวรวมกลุ่มรวมทีมชั่วคราวเพื่อทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ โดยเฉพาะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการความสวยความงาม ศิลปินนักร้องนักแสดงสายบันเทิงงานบริการต่างๆนะคะท่านใดที่ใช้รถ ในการทำงานท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการรับซ่อม service ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะที่ท่านนั้นจะมีข่าวดีเรื่องงานค่ะ มีงานมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะท่านอาจจะหยุดงานบางงาน อาจจะหยุดงานเก่าบางงานเพื่อหันไปทำงานใหม่ที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองนะคะการติดต่อสื่อสารค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในช่วงครึ่งเดือนแรก และที่สำคัญท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมมีคนคอยอยู่เบื้องหลัง support ท่านนะคะหากการงานติดขัดมีปัญหาก็เป็นช่วงที่ท่านจะแก้ไขได้ดีงานในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะไปได้ดีปัญหามีแต่ทุกๆปัญหาจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจและจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำงาน ด้วยนะคะ การงาน ท่านไม่ถึงเครียด แต่จะมีปัญหาให้แก้ไขเป็นระยะระยะนะคะ และปัญหาส่วนใหญ่ที่เข้ามามักจะเป็นปัญหาที่เกิดจากคนรอบข้าง และบางครั้งปัญหาที่เข้ามาอาจจะ เกิดจากการที่ตัวท่านเองด้วยกดดันตัวเองกลัวจะทำงานไม่ทัน กลัวจะทำงานไม่สำเร็จ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ทำงานไปทำให้เต็มที่ สุดท้ายแล้วยังไงท่านก็ทำสำเร็จ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสายงานที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ การงานของท่านค่อนข้างที่จะไปได้ดี ค้าขายประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ด้วย มีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำงานนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำ การทำงานก็ถือว่าท่านรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ดี แต่ว่าคนจะคอยทำให้ท่านนั้นอึดอัดลำบากใจอยู่บ้างนะคะ โดยภาพรวมการงานถือว่าท่านค่อนข้างที่จะรับมือกับงานต่างๆได้ดี การงานไม่มีปัญหาค่ะ จะมี ติดขัดอยู่บ้าง แต่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ จะได้รับ ความช่วยเหลือในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหาด้วย จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือคนที่ท่านรักและเคารพนะคะ ต่อมาด้านการเงินของท่าน เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีโชคลาภด้านการเงิน แต่ว่าจะมาจากการทำงานนะคะ ท่านจะได้เงินจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองมากกว่า นั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งไอเดียดีนะคะ ท่านใดที่ทำงาน เกี่ยวกับความสวยความงาม ทำติดต่อกับชาวต่างชาติ ทำ ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงระยะเวลานี้ ค่อนข้างที่จะมีข่าวดีด้านการเงินนะคะ ค้าขายก็มีผลกำไรดี แต่ว่าท่านจะต้องพลิกแพลงการขายเรื่อยๆนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆนะ ให้ท่านนั้นพลิกแพลงการขายจัดโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำใคร เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านยังมีคู่แข่งเรื่องของการทำงานด้านการค้าขายอยู่นะคะ พ่อค้าแม่ขาย อย่าขายแบบเดิมๆ การติดต่อพูดคุยการเจรจาต่อรองผลประโยชน์เรื่องงานเรื่องเงินจะประสบความสำเร็จแต่ท่านจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย และที่สำคัญอาจจะติดขัดมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าการพูดคุยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ รายรับเข้ามาดี แม้ว่าท่านจะทำงานประจำเพียงช่องทางเดียวก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ท่านหมุนเงินได้ รายจ่ายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ส่วนใหญ่ ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะคะหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง แต่ข้อดีก็คือว่าท่านไหวพริบดี หมุนเงินได้คล่องนะคะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้จะหมดเงินไปกับการซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านอยากได้ ซื้อสิ่งของที่ อยากได้หมดเงินไปกับการซื้อน้ำหอมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหรือว่าหมดเงินไปกับการซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักและเคารพนั่นเองนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็จะหมดเงินไปกับการทำงานลงทุนเพิ่มหรือว่าอาจจะมีการนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมเพราะว่าบางท่านจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีการนำเงินไปลงทุนเล็กๆน้อยๆด้วยโดยภาพรวมการเงินถือว่าหมุนเงินได้แต่ท่านอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งพอสมควรในช่วงครึ่งเดือนแรกและ ส่วนใหญ่บางครั้งนะคะซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแต่เห็นแล้วเห็นว่าราคามันถูกซื้อมาเลยก็มีนะฉะนั้นถ้าจะต้องมีสติในการช้อปปิ้งนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงค่าใช้จ่ายภายในบ้านยังคงสูงนะคะและค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงก็จะมีเข้ามาด้วยด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนโสดในช่วงนี้ถ้าท่านเปิดใจ อยู่ในช่วงที่ว่า ท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากพูดคุยด้วยนะ จะมีคน ใหม่ๆเข้ามานะคะและเป็นคนที่ท่านนั้นชอบ ชาวราศีมังกรช่วงนี้ อย่าหลายใจนะรู้สึกว่าท่านไม่ได้คุยแค่ คนเดียวนะในใจของท่านจะมีถึงสองคน จะมีมากกว่าหนึ่งคนฉะนั้นคนโสดจีบทีละคนนะคะเปิดตัวทีละคนก็พออย่าเจ้าชู้หลายใจเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ใช้คำว่ามีเสน่ห์และเนื้อหอมสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ท่านมีรักเดียวใจเดียวนะอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่านอกใจคู่ครองคนรักนะคะไม่ดีโดยภาพรวมความรักของชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะคะการเงินถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงแต่ก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ท่านระมัดระวัง อาการปวดหัวความเครียดสะสม ระวังไมเกรนกำเริบปวดหัวบ่อยนอนไม่ค่อยจะหลับหลับหลับตื่นตื่นนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดูแลสุขภาพให้ดีๆอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากพักผ่อนให้เพียงพอนะคะไม่ต้องกดดันตัวเองนะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆด้วยนะคะระวังภูมิแพ้กำเริบ ระวัง คือพูดได้ง่าย อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงให้ท่านพยายามดูแลควบคุมสุขภาพ กายสุขภาพใจของท่านให้ดีๆพักผ่อนให้เพียงพอโดยภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกยังคงเป็นเดือนที่ท่านเหนื่อยนะคะเหนื่อยด้านการทำงานหมุนเงินแต่ว่าก็ถือว่าท่านผ่านพ้นไปได้ไม่มีอะไรที่ท่านนั้นไม่สามารถผ่านพ้นไปได้การงานก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินก็หมุนเงินได้แต่จะเหนื่อยและเครียดนิดนึงสำหรับบางช่วงเพราะว่ารายจ่ายภายในครอบครัวอยู่ๆก็เพิ่มขึ้นมาโดยที่ท่านนั้นไม่ทราบล่วงหน้านั่นเองนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ